แน่แน่แน่
นะครับแวะมาแล้วมาดู นางเอกสุดฮอตนะครับโอ้โหฮอตฮิตโอ้โห
เฮ้ย พ่อใส่ฟิลเตอร์ได้ไหม
เรื่องอะไรลูกเรื่องอะไรลูก เรื่องอะไร
รักคุณเท่าช้าง
รักคุณเท่าช้างเฮ้ยเขามีแต่รักคุณเท่าฟ้าไม่ใช่เหรอ ไปใครแต่งเรื่องใครแต่งชื่อเรื่องวะเนี่ย เขามีแต่รักคุณเท่าฟ้า
คุณแดงแต่ง
อ๋อโอ้ดีมากเลยครับรักคุณเท่าช้างนะครับ <laughs> ดีมากโอ้นี่กับพระเอกใหม่ครับโอ้โหนี่ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแทนไทยครับในเรื่อง
แทนไทยเป็นคนจังหวัด
เอาชื่อจริงดิ
ชื่อจริงชื่อเพิร์ลครับ
โอ้พ่อออก
จะอยู่
แล้วออกเสียงดิ Pearl
เสียงดิ โอ้
พ่อ
Yes Pearl
พ่อ อะไรเอานั่งหัวเราะอะไรเนี่ยโอ้ เป็นคนจังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไรนี่
คนภูเก็ตครับผมเกิดภูเก็ต
คนภูหอคนตายคนแดงตายพ่อ
เอ้าอย่างนี้ก็พูดตายเลยดิ
ครับผม
ก็
พูดได้ครับ
โอ
นะครับติดตามครับ
้
ครับนางเอกนะครับนางเอกสุดฮอตฮิตนะครับ
พ่อมาดูด้วยค่ะ
พระเอกชื่อพอลนะครับคนภูเก็ตนะครับโอ้ค
ข้อจะหลุดุ
ณนายสะอาดมาคุมเลยนะครับนี่
เอา
นะครับนี่ครับ
แล้วพระเอกพ่อชื่ออะไร
นี่พระเอกรุ่นพ่อเลยเนี่ย
นี่
นี่พระเอกรุ่นพ่อเลยนะครับ อันนี
อันนี้ไม่ต้องบอกชื่อคนก็รู้จัก
้ ชื่อยังก่อนชื่อพระเอกจักรวงศ์เนี่ย
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่ง รู้ว่าเป็นพระเอกครับ จักรวงศ์ครับติดตามด้วยครับ
วันนี้นักแสดงมีแค่นี้
ฮะ
วันนี้นักแสดงมีแค่นี้
นักแสดงมีแค่นี้
มีนางเอกกับพระเอก
นะครับรักคุณเท่าช้าง ติดตามด้วยเรตติ้ง สตาร์ท 6.6 มันจะโม้
เวอร์มาก